การเลี้ยงดูแกะครับไม่ใช่เรื่องง่ายและก็เรื่องยาก ถ้าเกิดว่าเราทราบวิธีการจัดการการเลี้ยงดูแกะแล้ว ก็เป็นเรื่องดีที่เราจะสามารถศึกษาแล้วก็นำมาเลี้ยงแกะได้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องนี้อย่าลืมติดตามให้จบคลิปนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมโกสินทร์จาก JungDee Channel อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ในตอนที่แล้วครับ เราได้พูดถึงเรื่องแผลเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรก ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงวิธีการการจัดการการเลี้ยงดูแกะครับ การจัดการการเลี้ยงดูแกะนั้นนะครับ โดยมีระยะดังนี้ครับ ในระยะต่างๆนะครับ จนถึงระยะเจริญพันธุ์ก็คือระยะที่เป็นสัตว์ครับ แกะจะเริ่มวัยเจริญพันธุ์เมื่อมีอายุ 3-4 เดือนครับ ตัวเมียจะเป็นสัตว์จะยอมให้ตัวผู้ขึ้นทับผสมพันธุ์ได้นะครับ ควรแยกลูกตัวเมียนะครับ ออกไปเลี้ยงเฉพาะในคอกตัวเมีย และจะให้ผสมพันธุ์กันได้นะครับ เมื่อมีอายุตอน 8 เดือนขึ้นไป เพื่อให้พ่อแม่มีความสมบูรณ์พันธุ์ก่อน มิฉะนั้นนะครับ อาจจะทำให้แม่ไม่พร้อม และก็เลี้ยงดูลูกมีน้ำนมน้อยได้นะครับ ลูกที่เกิดอาจจะตัวเล็กแคระแกร็นและอ่อนแอตายได้ครับลักษณะการเป็นสัตว์ของแม่แกะนั้นสามารถสังเกตดูได้นะครับ ไม่ยากคล้ายๆกับวัวนะครับ อวัยวะเพศนะครับจะมีความบวมแดงชุ่มชื้นและก็อุ่นครับกระดิกหางบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะยืนเงียบเมื่อตัวผู้หรือตัวอื่นมายืนประกบติดนะครับ จะอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขนะครับ มีการกระวนกระวายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากกินอาหารครับ แม่แกะนะครับจะมีวงรอบการเป็นสัตว์ทุกๆ 17 วัน ส่วนต่างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 วัน แม่แพะนะครับจะมีวงรอบการเป็นสัตว์อยู่ 21 วัน แล้วก็มีส่วนต่างอยู่ที่ 2 วันครับช่วงของการผสมพันธุ์นั้น เมื่อแม่แกะเป็นสัตว์แล้ว ระยะที่เหมาะสมนะครับ ให้ตัวผู้ขึ้นทับอยู่ที่ประมาณ 12-18 ชั่วโมง หลังจากที่เห็นอาการเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับ ส่วนอัตราส่วนการผสมนะครับ พ่อแกะพ่อแพะหนุ่มนะครับ สามารถผสมได้อยู่ที่ประมาณ 10-15 ตัวครับ ส่วนพ่อแพะนะครับ ที่มีอายุตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะครับ สามารถที่จะผสมและก็ดูแลฝูงแม่แพะนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ 20-30 ตัวเลยครับข้อแนะนำนะครับที่เราควรศึกษา ข้อที่1ครับ เราไม่ควรนำพ่อนะครับผสมกับลูกตัวเมีย หรือลูกตัวผู้นะครับผสมกับแม่ เพราะอาจจะทำให้ลูกที่เกิดออกมานะครับ ตัวเล็กลงและก็ไม่สมบูรณ์ หรือลักษณะที่ไม่ดีในการพิการออกมาได้ครับ ควรสับเปลี่ยนนะครับ หมุนเวียนพ่อพันธุ์ตัวใหม่ทุก 12 เดือน แล้วก็สามารถที่จะแลกนะครับ หรือยืมจากฟาร์มใกล้เคียงระหว่างหมู่บ้านได้ครับ ควรคัดแม่นะครับที่ผสมไม่ติดออกนะครับ ที่เกิน 2 ครั้งแล้วควรคัดออกนะครับ ควรแยกเลี้ยงนะครับ แม่ท้องแก่ แล้วก็แม่เลี้ยงลูกไว้ในคอกต่างหากนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายกับตัวอื่นครับช่วงการอุ้มท้องนะครับระยะอุ้มท้องสำหรับแพะนั้นจะอยู่ที่ประมาณ150วันครับสังเกตดูนะครับแม่แกะที่อุ้มท้องนะครับจะไม่แสดงอาการเป็นสัดอีกเลยหลังจากที่มีการผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ 17-21 วันท้องนะครับก็จะมีการขยายใหญ่ขึ้นตามลำดับเต้านมนะครับแล้วก็หัวนมก็จะขยายขึ้นเช่นเดียวกันครับช่วงระยะเวลาอุ้มท้องนะครับแม่แพะนะครับจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ5กิโลครับดังนั้นควรเสริมด้วยหญ้านะครับถั่วหรือพืชตระกูลถั่วต่างๆและเสริมอาหารรำข้าวกากถั่วเหลืองหรือวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับเช่นเปลือกข้าวโพดนะครับควรมีน้ำสะอาดนะครับให้แพะได้กินอย่างสม่ำเสมอและควรให้คอกนะครับที่เลี้ยงมีความแห้งสะอาดพื้นคอกนะครับแข็งแรงไม้ระแนงนะครับไม่ผุพังเพื่อป้องกันการแทงลูกได้ครับช่วงถัดมาครับเป็นช่วงของการคลอดลูกลักษณะอาการใกล้คลอดลูกของแม่แกะจะสังเกตได้ดังนี้ครับตับขยายนะครับหลังแอ่นลงแล้วก็ท้องมีน้ำหนักขึ้นนะครับเต้านมขยายใหญ่มากขึ้นแล้วก็หัวนมเต่งอวัยวะเพศนะครับบวมแดงแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับจะไม่นอนนะครับแล้วก็จะลุกขึ้นยืนตลอดเอาเท้าตะกุยพื้นคอกตลอดเวลาครับมีความอยากอาหารลดลงครับเมื่อเราเห็นสภาพแบบนี้แล้วนะครับจึงจะต้องมีการเตรียมคลอดให้กับแม่แพะครับควรหาคอกนะครับที่สะอาดหรือว่าในพื้นที่แห้งที่จะไม่แฉะนะครับให้แม่แพะได้ทำการคลอดลูกควรมีฟางแห้งนะครับรองพื้นให้ความอบแก่ลูกในช่วงกลางคืนหรือในช่วงฤดูหนาวนะครับควรมีไฟกกลูกนะครับให้กับลูกแพะด้วยนะครับพื้นระแนงที่เลี้ยงนะครับควรมีช่องไม่ห่างกันเกิน 1.3 เซนติเมตรครับป้องกันการขาของลูกแพะนะครับตกลงไปในพื้นระแนงแล้วก็ทำให้ขาหักได้นะครับควรมีทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับในการทาแผลที่เกิดจากการตัดสายสะดือครับหลังจากที่ลูกคลอดออกมาแล้วนะครับอาการที่เกิดกับจากคลอดนะครับมีอย่างไรบ้างก็คือมีท่าคลอดนะครับที่ปกติโดยลูกจะเอาเท้าทั้งสองข้างออกนะครับหรืออาจจะเอาเท้าหลังออกทั้งสองข้างก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าคลอดที่ผิดปกติที่มักพบกันก็คือเท้าอาจจะออกมาข้างเดียวแล้วก็เท้าอีกข้างเนี่ยนะครับจะพับอยู่ข้างในอาจจะทำให้มีปัญหาในการคลอดยากได้ครับโดยปกติลูกนะครับควรจะออกจากท้องแม่อยู่ที่ประมาณ 5-15 นาทีหรือภายใน1ชั่วโมงครับถ้าเกิดว่าน้ำคร่ำแตกแล้วหรือรกออกมาแล้วนะครับแล้วก็ลูกยังไม่ออกมาแสดงว่ามีการคลอดนะครับที่ผิดปกติแล้วครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับสาเหตุที่เกิดจากการคลอดยากนะครับเกิดดังนี้ครับก็คือลูกคลอดนะครับในท่าผิดปกติแม่มีกระดูกเชิงกรานนะครับที่แคบเกินไปลูกตัวใหญ่เกินไปครับลูกตายในท้องแม่แม่ไม่สมบูรณ์หรืออ่อนแอครับเพราะฉะนั้นนะครับการช่วยคลอดจึงมีความจำเป็นมากซึ่งถ้าหากการช่วยคลอดแล้วนะครับจะต้องให้ลูกออกนะครับภายใน1ชั่วโมงซึ่งการกระทำเหล่านี้นะครับสามารถทำได้ โดยผู้กระทำการช่วยคลอดนะครับจะต้องตัดเล็บมือให้สั้นนะครับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ล้างบริเวณอวัยวะเพศนะครับแพะด้วยสบู่เพื่อทำการฆ่าเชื้อครับให้ผู้ช่วยนะครับค่อยๆจับแม่แกะนะครับวางนอนลงด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆจับคอสัตว์นะครับยกขึ้นค่อยๆใช้มือนะครับล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศของแพะครับเมื่อสัมผัสลูกได้แล้วนะครับทราบตำแหน่งตั้งแต่หัวหรือเท้าแล้วจึงค่อยดึงนะครับเท้าออกมาทั้งสองข้างในท่าที่ถูกต้องช้าๆเมื่อลูกออกมาแล้วนะครับเช็ดเมือกบริเวณปากแล้วก็จมูกเพื่อกระตุ้นให้ลูกได้หายใจและปล่อยนะครับให้แม่เลียลูกตัวเองส่วนถ้าเกิดว่าคลอดไม่ได้จริงๆหรือลำบากจริงๆนะครับหรือจัดการยากจริงๆก็ให้แนะนำปรึกษาสัตวแพทย์ในพื้นที่ได้นะครับเพื่อช่วยทำการคลอดครับสำหรับการจัดการสุขภาพแกะนะครับแกะจะมีอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ประมาณ 102 นะครับถึง 104 องศาฟาเรนไฮต์อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณ 60-80 ครั้งต่อนาทีอัตราการหายใจนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 15-30 ครั้งต่อนาทีถึงวัยเจริญพันธุ์นะครับเมื่ออายุ 4-12 เดือนวงรอบการเป็นสัตว์นะครับอยู่ที่ประมาณ 17-21 วันครับและก็มีระยะการเป็นสัตว์นะครับอยู่ที่ประมาณ 12-36 ชั่วโมงระยะการอุ้มท้องนะครับมีเพียงแค่100ประมาณ 150 วันเท่านั้นครับการเลี้ยงดูสุขภาพของแกะนั้นนะครับผู้เลี้ยงอาจจะพบปัญหาเยอะแยะนะครับแต่ปัญหาที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างเช่นนะครับเกิดจากพยาธิภายนอกได้แก่เห็บเหาหรือว่าไรหรือสัตว์รำคาญเนี่ยแหละครับเมื่อมีสิ่งเหล่านี้ก่อกวนแล้วนะครับทำให้สัตว์นะครับมีขนร่วงเป็นหย่อมๆหรือเป็นขี้เรื้อนนะครับโดยวิธีการป้องกันนะครับโดยใช้ยากำจัดพยาธิภายนอกหรือใช้วิธีการอาบน้ำหรือฉีดพ่นลำตัวด้วยยากำจัดพยาธิภายนอกก็ได้ครับส่วนพยาธิภายในนะครับเกิดจากพยาธิตัวกลมตัวตืดแล้วก็พยาธิใบไม้ในตับซึ่งเหล่านี้นะครับสามารถให้ยากำจัดพยาธิภายในได้ครับสำหรับการป้องกันโรคระบาดนั้นแพะเองนะครับก็มีลักษณะคล้ายๆวัวครับไม่ว่าจะเป็นโรคปากเท้าเปื่อยนะครับหรือโรคอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัสก็สามารถที่จะติดแพะได้นะครับจึงจำเป็นนะครับจะต้องฉีดวัคซีนให้กับแพะเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันนะครับการเลี้ยงแกะนิยมเป็นจำนวนมากครับได้มีการปรับปรุงและก็มีการพัฒนาสายพันธุ์แกะนะครับโดยปัจจุบันนะครับได้มีแกะสายพันธุ์ที่เรียกว่าแกะพันธุ์3สายเลือดครับโดยนำแกะที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยแหละครับได้ทำการมาผสมกันได้ทำการผสมพันธุ์กันนะครับจนได้เป็นแกะนะครับออกสายพันธุ์ใหม่แล้วก็เลี้ยงมาอยู่ในปัจจุบันนี้ครับช่องทางการตลาดนะครับแกะเนื้อนั้นยังมีความสดใสมากเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับยังมีผู้บริโภคนะครับที่นิยมทานเนื้อแกะมากพอสมควรทั้งในทางภาคใต้ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกครับโดยเฉพาะชาวมุสลิมนะครับจะชอบทานเนื้อแกะมากครับอีกทั้งประเทศของเรานะครับเป็นประเทศที่มีผู้บริโภคสนใจเนื้อแกะอยู่เป็นจำนวนมากครับและปริมาณเนื้อแกะนะครับที่นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ก็ยังมีจำนวนมากครับเพราะฉะนั้นครับการเลี้ยงแกะในฝูงปศุสัตว์นะครับก็อาจจะเป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการกระจายความเสี่ยงในการทำปศุสัตว์ก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นครับแกะก็อาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่เรานำมาเลี้ยงในฝูงปศุสัตว์ของเราก็เป็นได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและก็รับฟังในคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ในครั้งแรกนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ